โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted ครับ วันนี้ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วเราไลฟ์สดเปิดวาน้ำกับ อะไรวะ ขุยไฟไปนะครับ วันนี้เราก็จะเอามาทดสอบตี Guild War ซะหน่อยครับ ยังไม่รีวิวแบบเต็มๆนะ แต่ว่านี้เรามาดู rune ดูอะไรกันครับ อย่างที่บอกคือถ้ามาเกิดบ้านพี่ พี่จะจัดชุดใหญ่ให้ครับ วาน้ำผมก็เลยได้ rune ประมาณนี้ครับเซต Extra Turn กับ Nemesis นะฮะ อันนี้ให้ดู rune แล้วกัน เผื่อใครเอาอยากจะเอาไปเป็นแนวนะครับ ผมก็ไปตามตามเข้ามาครับ ไปส่องเฮียทัศส่องคนอื่นที่ top top อันดับบนนะครับ เขาจะเล่นกันสองแบบคือ อี เอ็กซ์ กับ Destroy ไม่ก็ อี เอ็กซ์ กับ Nemesis นะครับ แต่ว่าผมไม่มีเซต Destroy ดีๆ ก็ใส่ Nemesis ไปแก้ขัดก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าหา Destroy ได้อาจจะลองเปลี่ยนดูแล้ว test อีกรอบหนึ่งครับผม วาน้ำคงไม่ต้องอธิบาย skill อะไรมากนะครับ เป็นตัวที่เด็ดตรง passive ครับ เวลาโดน critical แล้วจะล้าง buff ทั้งหมด แล้วก็รีเลือด เขาเรียกว่าอะไร regen เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งที่ได้ turn นะฮะ นะ ส่วนเจ้าขุยไฟวันนี้ไม่รู้จะได้ใช้ war หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันเก่งใน guild war แค่ไหน ผมก็ใส่เป็น stun วิวครับ พิมพ์นิยมเลยเห็นเขาใส่กันอย่างนี้หมด rune นะฮะ เบอร์นี้ยังเป็นห้าดาวอยู่เลย นี่ เอช พี ช่องหนึ่งอันนี้ก็ไม่มี เอช พี ครับ เป็นใส่ Attack ไป เขาบอกว่าทำให้มันเร็วๆที่สุด ก็จะดีมากครับ Accuracy น่าจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าได้เท่านี้ครับผม ไป ดู rune ดูอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป war กันครับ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  ตอนนี้ต้องบอกว่ากระหล่ำขึ้นมาสูงมากครับ เลยเจอกิว อ้าวล่วงแล้วเหรอ <laughs> เมื่อเช้าขึ้นมาสามแดงนะครับตั้งแต่โดนตัดไปหนึ่งหนึ่งเจ้า นี่ไงโดนตัดไปล่วงนะครับ ก็เจอกิว เอส จี Hero ครับ กันบ้านกันใช้ได้เลยครับโหดดี นี่ผมจะเล่นยังไงดีคิดก่อนนะครับ คิดแผนก่อน ต้องตีบ้านเขียวอยู่แล้วล่ะ เออเออส่องแบบปกติเราตี guild war กันบ่อยมาก เราจะรู้ว่าบ้านไหนเราเข้าได้ทันทีที่เราส่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเหนื่อย นี่ดูจากตัวเฉยๆนะ ยังไม่รู้ว่า rune เขาแน่นแค่ไหนครับผม โอ้โห บ้านแรก บ้านแรกนี่อันตรายจริงๆฮะ อันเนี้ยน่าจะได้หลังแรกอยู่แต่หลังสองนี่แบบโหเครียดเลยฮะ มาลองดูกันก็ได้ หลังแรก ผมจะลองเอาวาน้ำไปใช้เลยฮะ ปกติถ้าเจอทีมแบบนี้ผมจะใช้พวก กอนน้ำล่มน้ำแล้วก็วาน้ำครับ เอ้ยไม่ใช่ กอนน้ำล่มน้ำแล้วก็เอเจนต์น้ำ แต่นี่มันมีลบบัฟด้วย เอ้ยเอาอะไรดีวะ กอนน้ำดีไหม กอนน้ำล่มน้ำแล้วก็วาน้ำ เขาไม่มีอะไรเลย เราน่าจะลดเกรดแล้วไล่เก็บได้ครับ ถ้าไม่ซวยโดนลบบัฟแล้วสตันแล้วฟินิกจิกข้ามธาตุ เราอีฟิตคึกอะไรเงี้ย ไอ้ต้องเอากอนน้ำแหละกอนน้ำถูกแล้วครับ ก็ว่าน้ำส่วนทีมล่าง ทีมล่างมีคีเมะไฟดัก ผมจะเอาค้อนทุบบีดลมตายไหมมีลีด มังกรน้ำด้วยนะฮะ วัดใจแล้วกัน ทุบตายแล้วก็ต่อยคีเมล่าแล้วก็ซ้ำอีกทีแล้วก็ไล่เก็บมังกรน้ำ ไหวไม่ไหว ตามใจดู ไปเลย <laughs> ขุยไฟนี่ วอยังไง โอ้โหยงามไส้ โหดมากอะใส่วิวหมดเลย ผมรู้สึกว่าลางไม่ดีนะครับ หลังสองผมน่าจะล่วงได้ อันนี้ขอแช่อีฟิตน้ำไปก่อนแล้วกัน โอ้แช่ไม่ติด ทำไงดี ทำไงดี อ่า ลองค่ายนี่ดูก่อน โอ้โห โอ้โห ขี้ล่ม ขอฮิวก่อนเลยฮะ โอ้ ตาย ตาย ตายตั้งแต่ โหดว่า โคตรโหดเลยฮะ ผมเสียล่มไปแล้ว ผมจะต้องฆ่าใครก่อน อือหือ ไม่ตายด้วย โอ้ยเอ็ก โอ้ยรถเขตมาพอดี <laughs> เออลมน้ำพี่ เอ้ย ยังดีนะมังกรน้ำ อี เอ็กซ์ รัวๆครับ แล้วก็ แช่ไปแล้วกัน โอเค กำ ติดสองบัฟพอดี เออ โอเค น่าจะไม่ตายฮะ <laughs> โอ้ย มาถึงก็เสียชีวิตแล้วล่มน้ำ เบาๆหน่อย เบาๆหน่อย อย่าแรงมาก ตามแผนคือต้องทุบไอ้นี่ให้ตายครับ แล้วก็ต่อยคิเมล่า โอ้ย คอนแลบ ตายนะ โอเค กำแข็งอีก งามไส้ โอ้ย ไม่ขี้หนึ่งดอก ทำไงดี อ่ะ ต้องต่อยซ้ำครับ แล้วก็โยนเธอ แล้วก็ต่อยซ้ำ โอเค รอด อื้อหือ สตัน น่าจะชนะได้นะฮะ อ่ะ ขอ ขอบัฟ <laughs> ขอบัฟโล่ก่อน อืม โยนเทิร์นให้ ค้อน ค้อนทุบทะลุไหม ใส่ใส่เดฟหรือเปล่า ไม่ใช่ใส่เดฟครับผม มังกรน้ำนี่ เป็นตัวที่เอาค้อนไปทุบค่อนข้างลำบากครับ บางคนเล่นสายเดฟ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นเดฟหรือเล่นเลือดนะครับ นะ จัดไปแล้วหนึ่งหลังฮะ ล่มน้ำเสียชีวิตไปแล้ว ล่มน้ำเสียชีวิตแล้วเราจะเล่นยังไงต่อดี ไม่มีตัวเกาะแตกดีๆเลยฮะ อันนี้ อันนี้ เข้าบวกสามหรือบวกสองดี สองกันนะ ถ้าหลังนี้ผมเกลียดออลมอ่ะ มันมีออลมมากวนใจนะครับ อืมฮึ อืมฮึ คิดไม่ออก แต่หลังนี้ <laughs> โอ้ย บ้านโหดจังครับ อันนี้ทีมแรกผมคิดว่า ผมมีทีมอยู่น่าจะใช้เป็น อาร์คลม แล้วก็เอาอีฟิตน้ำไปครับ โอ้โห จะไหวไหมอะไม่แน่ใจเลยครับ เอาไปรับตีนแพนด้าน้ำนี่ น่าจะได้หรือเปล่า ส่วนทีมล่าง ทีมล่างเขาก็มีลบบัฟเหมือนกัน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวว่าผมเปลี่ยนแผนเป็นเอา อันดิน อันดินไปรี skill แล้วรีบเก็บ ฟินิกซ์นะครับ แล้วก็โดนแพนด้าน้ำยำตีนเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็เอาพัดลมมาเล่นทีมล่างโดยการใช้วาน้ำครับ แพนด้าน้ำ แพนด้าน้ำ เอาไปให้ออลมวางระเบิดน่าจะถึก แล้วก็พัดลม นี่ผมพยายามเล่นทีมแปลกๆนะครับ วาน้ำมันคงไม่โดนระเบิดทีเดียวตายหรอกนะ แต่ว่าไอเนี้ยจะโดนชก พัดลมก็ไม่น่าตายครับ ลองดูลองดู เฮ้ย วาน้ำอยู่ไหน ไอ้ยะ ไปเลยครับ <laughs> ขี้เกียจคิด มามามาวัดใจกันดู โอ้ย โหดร้าย โอ้ย ฮิว reset ตายไปเลยนะลูก โอ้ยอีกทีเดียวเอง งามไส้ครับ งามไส้ รอชุบก็ได้ <laughs> โอ้ยมาแค่ถึงนึง โอ้ยไม่รอดครับ อีกหน่อย แตกแล้วแตก โอ้ยแตกเหมือนกัน แตกเหมือนกัน เบาๆหน่อย reset skill ก่อน ตาย โอเค critical ครับ <laughs> โอ้ย มา หลังแรกรอดแล้วฮะ นึกว่าจะซีมองเท่งแต่แล้ว เฮ้ย ตายอีกแล้วเหรอ แต่น่าจะไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวรอชุบ reset ไปก่อน reset ชุบมา เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มีอาร์คลมและอุ่นใจนะครับ ชึบ อืม เอาให้ล่วง เออ โอ้ แอร์ชิลมาอีกแล้ว reset อีก เรียบร้อยครับ เกาะแตกแบบนี้ เบ้ง ไปดูทีมนี้กัน โอ้โห จริงด้วยนะฮะ อืม อันนี้ผมก็ ทำอะไรดี ก๊อปเกตหรือว่า น่าจะ <laughs> เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูก ฮิวก่อนแล้วกัน อ้าว แพนด้าน้ำมาแล้วฮะ ทุบเลยดีไหม เกาะแตกก่อน โอเค สวยงาม โอ้ย แม่งเอ้ย ระเบิดมาอีกแล้ว อย่าตายนะ โอ้โห งามไส้ อย่า อี เอ็กซ์ โอ้โห งามไส้แล้วฮะ แพนด้า แพนด้า ขอบเลือดก่อนเลยฮะ จัดทีมแปลกๆเสียชีวิตไปเรื่อยๆ อ้าว โอ้ย โชคดีนะเนี่ยที่มันวางแล้วมันก็มาตีผมนะครับ คริติคอล ระเบิดเลยหายไป เอ้ย วาน้ำช่วยชีวิต เออ เรียบร้อยครับ เสียไปอีกหนึ่งศพ แต่ว่าชนะมาได้ <laughs> ผมว่าพาน้ำมัน เลือกทีมวอลลำบากอะครับ หรือผมยังไม่รู้ก็เป็นไปได้นะฮะ ไม่รู้เลยจัดทีมวาน้ำยังไงใครมีแนะนำหน่อยฮะ คือมันเป็นเหมือนทั้งตัวกึ่งแท้งกึ่ง damage มันก็เลยแบบอัด damage ได้ไม่สุดนะฮะ อันนี้เรา เหลืออีกหนึ่งดาบ บวกสามแล้วก็ต้องไปเข้าบวกศูนย์ครับผม วาน้ำปะทะดีเคใครจะชนะ <laughs> นึกไม่ออกเลยนะ ทางนี้เหรอ ทางนี้ได้ไหม โอ้โอ้โอ้เหน็บกิน ถ้าหลังนี้ เอาวาน้ำขึ้นไปเล่นนะ วาน้ำ แล้วใครอีกคนดี ลิงลมดีไหม เปลี่ยนแนวฮะ <laughs> ลองของไปเรื่อย ลิงลม ลิงลม เอาไปเอาอนุบิดไฟเข้าซะงั้น เฮ้ยผม หาลิงลมไม่เจออยู่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ทดสอบทดสอบแล้วมันจะฆ่า ผมจะฆ่าพัดลมลงได้ไหมเนี่ย ช่างมัน ทีมล่าง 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 โห ทีมล่างเล่นยังไงดี จริงๆเอาอาร์คออพัดไปวางระเบิด ก็น่าจะได้อยู่ หรือไม่ก็แบบนี้ไปเลยฮะ ทุบนี่ชกนั่น ได้ไหมได้ไหมได้ไหมคิดคิดคิด ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปเลย <laughs> โอ้ยรู้สึกตีวอถ้าไม่ใช้ทีมชัวร์ๆนี่มัน ลำบากมากนะฮะ เฮ้ยใจเย็นสิพี่น้อง นี่ไง นี่ไงกระทุง reset ติดปุ๊บ อะไรอ่ะ โอ้ reset ตอนนี้พอดีนะฮะ ตัน อือหือ น่าจะชนะนะฮะ ทุ่ง อืมได้หมื่นหนึ่งแบบไม่มีเกาะแตก อืมนั่นไง พัดลมนี่เวลามันใช้ skill สองแล้วมันชอบต่อ skill หนึ่งทันทีเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ว่าจะทั้งของ เอ ไอ หรือทั้งของฝ่ายเรานะฮะ อืม แตก แตก ไม่แตกอีกแล้ว โดดเข้าไปลูก วาน้ำขึ้นชื่อเรื่องการกระโดดนะฮะ อืม ไม่ตายอีก ไม่ขี้ทั้งนั้น โอ้โห นี่ไง skill สองก็ต่อ <laughs> skill สามก็ต่อด้วย skill นี้ทันทีครับ ตายไหม อืม ฮิวหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวลิงเสียชีวิต นั่นไง พัดมันนี่ ตัวนี้ อี เอ็กซ์ ดีจริงๆนะฮะ อืม ถ้าเป็นไปตามแผน โอ้ย ลิงเลือดน้อยครับ ค้อนทุบ ชกลิง เฮ้ย โอ้โห ผิดแผนแล้วไง อี เอ็กซ์ เจอบอล อี เอ็กซ์ ผิดแผน ผิดแผน ทุบตายไหม โอเค ยังตายอยู่ฮะ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วฮะ ชนะแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าถ้าขึ้นไปเจอกิวใหญ่ๆ ผมจะยังตีไหวอยู่ไหม <laughs> มันเล่นกิวเด็กนานนะฮะ โอ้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 โยนเทิร์นดิ ทุบ เรียบร้อยครับผม ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีครับ ใช้ว่าน้ำในการวอล ถามว่าเป็นไง ยังไม่ค่อยคุ้นครับ ยังไม่ชิน ส่วนตัวผมชอบเล่นกิลวอลแบบ one turn kill นะฮะ จะใช้อีฟิตน้ำมากกว่า ไม่ชอบแบบยื้อๆ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวาน้ำคุยไฟเดี๋ยวน่าจะรอก่อนครับ ขอหาวิธีใช้ก่อน แต่คุยไฟอะผมเอาใช้กันบ้านครับ ตอนนี้กันบ้านกันบ้านอารีนาผมเป็นลงทั้งคู่เลยครับ ทั้งคุยทั้งวา แต่ว่ากันไม่ได้เลยฮะ <laughs> ขาด damage ดีๆแน่เลย ค่อยๆปรับไปฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ มีทิปเทคนิคอะไรดีๆอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยฮะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel Mobilelooper ไปด้วย เพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย มานะผมไปอยู่ไหนยังไม่รู้ เจอแล้ว